ฮะ ยังง่วงง่วงอยู่เลยฮะ
นอนมาขนาดนั้นยังไม่พออีกเหรอครับ ง่วงก็นอนสิครับ จะมานั่งเล่นโทรศัพท์ทำไมอีกเล่า
ขอเช็คแป๊บเดียวเอง
ถ้าจะนอนก็ไปนอนที่เตียงดีๆสิครับ เดี๋ยวก็หลับคาโซฟาอีก
แป๊บเดียว เห็นฉันเป็นคนขี้เซาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็พอรู้ไงครับ ถึงได้ให้ไปนอนที่เตียง มันขาดคำไหมล่ะ บอกแล้วยังไม่ยอมฟังกันอีก เชื่อเขาเลย เห็นฉันเป็นคนขี้เซาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วคนที่นอนน้ำลายยืดนี่ใครกันล่ะ ดื้อจริงๆเลยนะ เด็กคนนี้ เด็กดื้อมันก็ต้องโดนทำโทษซะบ้าง
ไงถึงมีผ้าห่มมันอยู่ตรงนี้ละเนี่ย สงสัยพัดคงเอามาให้เหรอมั้ง แต่จะว่าไป นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วล่ะเนี่ย เล่นอะไรของนายเนี่ยพัด
ป่านนี้คงจะตื่นแล้วมั้ง
ฮะ สบายตัวดีจังเลยอ่ะ ฮะ พัดเหรอ โทรมาทำไมล่ะเนี่ย ฮัลโหลพัด มีอะไรเหรอ โทรมาซะดึกเลย
แค่จะโทรมาบอกนะครับ ว่าถึงหอแล้ว เออ แล้วก็ คิดว่าป่านนี้พี่คงจะอาบน้ำเสร็จพอดีนะครับ
แอบโรคจิตนะพัด ฉันวางแล้วนะ
เดเดี๋ยวสิครับ ผมก็แค่เดาเองนะ เอาจริงๆที่ผมโทรมาหา ก็ไม่ได้จะมาเดาว่าพี่ทำอะไรอยู่หรอกนะครับ
หืม แล้ว
ผมก็แค่ คิดถึง แล้วก็อยากได้ยินเสียงพี่นะครับ พี่เฟิร์น พี่เฟิร์นครับ
ฉันเช็ดผมอยู่ย่ะ
ไม่ใช่ว่าเขินหน้าแดงจนพูดไม่ออกใช่ไหมครับ ผมจะโทรมาบอกแค่นี้แหละครับ งั้นผมไม่กวนพี่แล้วนะ
เดเดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อนสิพัด
ครับ
นายบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าอย่าได้ยินเสียงฉันนะ งั้นก็อยู่คุยกับฉันก่อนสิ
ได้สิครับ อ๋อ เกือบลืมไปเลย พี่ชอบหน้าจอใหม่ไหมครับ ผมตั้งใจทำให้เลยนะครับนั่นน่ะ
แอบถ่ายผู้หญิงมันเสียมารยาทนะรู้ไหมฮะ
เด็กดื้อบอกไม่ฟังก็ต้องโดนลงโทษสิครับ
ก็ไม่คิดว่าจะหลับนี่นา
แล้ว พี่ชอบไหมล่ะครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกนะ
เริ่มดึกแล้วสิ คงได้เวลานอนแล้วนะครับ
นั่นสินะ จะว่าไปนะพัด พอได้ยินแต่เสียงของนายแล้ว ฉันเองก็อยากเห็นหน้านายตอนนี้จัง พัด นี่ฟังอยู่ไหมเนี่ย
เออ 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 พอดีผมง่วงแล้วนะครับ ผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
เดี๋ยวดิพัด ตัดสายเฉยเลย
บ้าเอ้ย
ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีสุดๆเลยล่ะ
ฝันดีนะครับพี่เฟิร์น
เดี๋ยวดิพัด ตัดสายเฉยเลยอะส่วนสาเหตุนะเหรอ ฮะก็นางแฟนตัวดีของฉันยังไงล่ะ คราวนี้แหละที่ฉันจะเอาคืน แล้วจะเอาคืนยังไงนะเหรอ พัดน่ะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง แล้วจุดอ่อนนั้นก็คือ พัดแพ้ขนแมวยังไงล่ะ เสร็จฉันแน่ พัด น้องน่ารักดีเนาะ แต่คงจะอุ้มแมวไปแบบนั้นคงไม่ได้ แต่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ เพราะว่าฉันน่ะ มีขนแมวติดอยู่เต็มตัวยังไงล่ะ <laughs> ต่อไปก็เช็คว่าอยู่ไหม พัด ตื่นยังอะ
หืม ตื่นแล้วครับ ทำไมเหรอครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะถามว่าอยู่ห้องไหม
อยู่ครับ ทำไมเหรอ
เปล่าเปล่าเดี๋ยวจะเข้าไปหา <laughs> เป็นไปตามแผน